สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารเอ่อชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องของอ้อยพันธุ์ใหม่ ชื่อภูเขียว สาม หรือเอ่อ พี เค สาม นะคะ
ครับผม พี เค สาม
เราจะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรในข้อมูลนี้บ้าง
ใช่ครับ คือเรามีข้อมูลค่อนข้างครบเลย ทั้งลักษณะทางพฤกษศาสตร์เอ่อการเติบโตผลผลิต ไปจนถึงเรื่องเอ่อความต้านทานโรคของเจ้า พี เค สาม ตัวเนี้ยนะครับ เป้าหมายเราก็คือจะกลั่นเอาแต่แก่นสำคัญสำคัญออกมา ว่าอะไรคือจุดเด่นข้อสังเกตที่แบบทำให้พันธุ์นี้น่าสนใจจริง ๆ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ที่มาที่ไปของ พี เค สาม นี่เป็นยังไงคะ ดูเหมือนจะเป็นลูกผสมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พี เค สาม เนี่ยเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์นะครับ ระหว่าง เค เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า ที่ใช้เป็นพันธุ์แม่ กับ เค พี เค เก้าแปดสี่ศูนย์ เป็นพันธุ์พ่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ก็เป็นการพัฒนาพันธุ์เพื่อได้ได้ลักษณะที่ดีขึ้น ทีนี้พอมาดูหน้าตาลักษณะภายนอก เออ ที่เด่นๆเลยคือ ทรงกอเขาค่อนข้างตั้งตรงนะครับ
ตั้งตรง
ครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะช่วยให้การจัดการในแปลงง่ายขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ลำต้นจะมีโคนป่องเล็กน้อย ข้อปล้องก็จะดูเรียวๆหน่อย
แล้วพวกส่วนเล็กๆ น้อยๆ อย่างกาบใบหรือหูใบอะไรพวกนี้ล่ะคะ มีอะไรเป็นเอกลักษณ์ไหมคะ
มีครับ กาบใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีขนปกคลุมปานกลางถึงมาก อันนี้อาจจะต้องเออระวังเรื่องคันนิดหน่อยเวลาเข้าไปทำงานใกล้ๆนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนที่ใช้แยกแยะพันธุ์ได้ชัดๆหน่อยก็คือหูใบ จะเป็นหูใบเดี่ยว รูปสามเหลี่ยม หรือบางทีก็คล้ายๆ รูปหอกยาวๆนะครับ
อืม สามเหลี่ยมหรือหอกยาว
ครับ แล้วก็ตา ตาของอ้อยรูปร่างจะคล้ายๆ รูปหัวใจครับ จะอยู่ในร่องเหนือตาที่ค่อนข้างแคบ แล้วก็มีนวลหรือไขสีขาวๆนะครับ ปกคลุมปานกลางถึงหนา ลักษณะพวกนี้ก็จะช่วยในการจำแนกพันธุ์ได้ครับผม
ตาเป็นรูปหัวใจนี่น่ารักดีนะคะ นอกจากเรื่องจำแนกพันธุ์แล้ว มันมีผลต่อการงอกตอนเราเอาไปปลูกด้วยท่อนพันธุ์ด้วยไหมคะ
เอ่อก็อาจจะมีผลทางอ้อมได้นะครับ คือลักษณะตาที่สมบูรณ์ ชัดเจน มันก็มักจะสัมพันธ์กับความแข็งแรงของหน่อที่จะงอกออกมา
ค่ะ
แต่ปัจจัยหลักๆ จริง ๆ ก็ยังเป็นเรื่องการจัดการท่อนพันธุ์ สภาพแวดล้อมอะไรพวกนั้นมากกว่าครับ
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องการเติบโตล่ะคะ เจ้า พี เค สาม นี่โตเร็วแค่ไหน แล้วก็เอ่อชอบดินแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ในข้อมูลบอกว่าการเจริญเติบโตนี่ระดับปานกลางครับ ไม่ได้พุ่งพรวดแต่ก็ไม่ช้าเกินไป
อืม ปานกลาง
ครับ อายุเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมก็จะอยู่ราวๆสัก สิบสองถึงสิบสี่ เดือน ส่วนดินที่เขาชอบเนี่ยคือดินร่วน หรือไม่ก็ร่วนปนทรายที่มีอินทรียวัตถุหน่อย แล้วก็ค่า พี เอช หรือความเป็นกรดด่างอยู่ในระดับกลางๆครับ
ค่ะ คือไม่เปรี้ยวหรือด่างจัดไป
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
มีข้อสังเกตอะไรที่เอ่อเกษตรกรควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษในการปลูกไหมคะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือลักษณะไม่ทิ้งใบ
ไม่ทิ้งใบ
ครับ หมายความว่ากาบใบแก่ที่แห้งแล้วเนี่ย มันจะไม่หลุดร่วงออกจากลำต้นง่ายๆ เหมือนอ้อยบางพันธุ์
อ๋อเลยคะ
ครับ ซึ่งอันนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะ ข้อดีก็อาจจะช่วยคลุมดิน รักษาความชื้นได้นิดหน่อย แต่ข้อเสียที่ชัดเจนเลยคือ อาจจะทำให้การเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคนยากขึ้น
อ๋อ พอต้องมานั่งลอก
ใช่ครับ ต้องเสียเวลาลอกกาบใบ หรือถ้าในพื้นที่ที่ยังมีการเผาอ้อยอยู่ ซึ่งจริง ๆ ก็ไม่แนะนำนะครับ กาบใบแห้งที่มันติดแน่นๆเนี่ย ก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องคิดเรื่องการจัดการเลยครับ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เรื่องไม่ทิ้งใบเนี่ย ทีนี้มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดคือ ผลผลิตกับความหวานเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือจุดแข็งของ พี เค สาม เลย ในเอกสารระบุชัดเจนว่าให้ผลผลิตสูง
ผลผลิตสูง
ครับ และที่สำคัญคือความหวานหรือค่า ซี ซี เอส นะครับ Commercial Cane Sugar อยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ ซี ซี เอส
โห สิบแปดถึงยี่สิบ
ครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับในวงการอ้อย ค่า ซี ซี เอส ระดับนี้เนี่ย หมายความว่าโรงงานน้ำตาลจะสกัดน้ำตาลออกมาได้เยอะมากต่อตันอ้อย ซึ่งก็อาจจะส่งผลดีต่อราคาที่เกษตรกรได้รับด้วยครับ
สิบแปดถึงยี่สิบ นี่สูงจริง ๆ นะคะ แต่เออเหมือนมีข้อมูลบอกว่าตอน สิบสอง เดือนได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ซี ซี เอส ด้วย
อ่า ใช่ครับ อันนั้นอาจจะเป็นค่าที่วัดได้ในช่วงอายุ สิบสอง เดือน หรืออาจจะในบางสภาพแวดล้อม แต่ศักยภาพสูงสุดที่พันธุ์นี้ทำได้จริง ๆ คือไปถึง สิบแปดถึงยี่สิบ ซี ซี เอส ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ยังถือว่าน่าพอใจมากๆ แสดงว่าถ้าจัดการดีๆ บำรุงเต็มที่เนี่ย ความหวานนี้ไปได้ไกลเลยครับ
ผลผลิตดีความหวานเยี่ยม แล้วเรื่องความอืดล่ะคะ การทนทานต่อโรคแมลงศัตรูพืช เป็นยังไงบ้างคะ ปัญหาใหญ่ของคนปลูกอ้อยเลยนะเรื่องนี้
เรื่องนี้ พี เค ทรี ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คือมีความต้านทานปานกลาง ต่อโรคใบขาว ซึ่งเป็นโรคสำคัญโรคหนึ่งเลย
ค่ะใบขาว
ครับ แล้วก็ยังต้านทานปานกลางต่อพวกหนอนกอหลายชนิด เช่นหนอนกอแถบลาย หนอนกอสีชมพูอะไรพวกนี้
ปานกลางนี่คือ
คำว่าปานกลางก็หมายความว่า มันไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นโรคหรือไม่โดนแมลงเลยนะครับ แต่ว่าโอกาสเกิดความเสียหายรุนแรง มันจะน้อยกว่าพันธุ์ที่อ่อนแอมากๆ
อืม ก็ช่วยลดความเสี่ยงไปได้
ใช่ครับ อาจจะลดการใช้สารเคมีลงได้บ้าง แต่ยังไงก็ต้องมีการเฝ้าระวังในแปลงอยู่ดีครับผม
การต้านทานระดับปานกลางนี้ก็ถือเป็นข่าวดีเลยนะคะ ลดความกังวลไปได้เปราะหนึ่ง แล้วเรื่องการออกดอกล่ะคะ มีข้อมูลไหม การออกดอกนี่ปกติมันมีผลเสียต่อการสะสมน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยทั่วไปแล้วพออ้อยออกดอก มันจะเอาน้ำตาลพลังงานไปใช้สร้างดอกสร้างเมล็ดทำให้ความหวานในลำต้นมันลดลง
ค่ะสำหรับ พี เค สาม เนี่ยมีข้อมูลระบุว่าออกดอกน้อยครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีมากๆสำหรับอ้อยที่ปลูกส่งโรงงาน
ดีเลยค่ะ ออกดอกน้อย
ครับ และถึงแม้จะออกดอกลักษณะช่อดอกก็มีขนาดเล็ก ก้านช่อสั้น แตกแขนงน้อย แล้วที่สำคัญคือให้เมล็ดน้อยมาก หรือแทบไม่ติดเมล็ดเลย
อ๋อ ค่ะ
ก็ยิ่งตอกย้ำว่าเป็นพันธุ์ที่เน้นการสะสมน้ำตาลในลำต้นจริงๆแล้วค่ะ
สรุปแล้วภูเขียว สาม หรือ พี เค สาม นี่เป็นอ้อยที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งผลผลิตสูงความหวานอีกจัดว่าเด่นเลย แถมยังมีความต้านทานโรคแมลงในระดับที่เอ่อน่าพอใจ ถึงแม้จะมีลักษณะเฉพาะตัวอย่างการไม่ทิ้งใบ ที่อาจจะต้องวางแผนการจัดการเพิ่มบ้างนิดหน่อย ถูกต้องครับ เป็นพันธุ์ที่มีจุดเด่นชัดเจน เหมาะกับดินบางประเภท แล้วก็มีวงจรการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้เกษตรกรวางแผนการผลิตได้ง่ายขึ้นครับ
ทีนี้หลังจากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลกันมาพอสมควรแล้วนะคะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันค่ะ คือไอ้ลักษณะไม่ทิ้งใบที่เราคุยกันเนี่ย นอกเหนือจากผลต่อวิธีการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ มันจะส่งผลกระทบเชิงลึกไปถึงต้นทุนในการจัดการทั้งหมดของผู้ปลูก พี เค สาม มากน้อยแค่ไหนคะ
อือหือ น่าคิดครับ
ทั้งในแง่แรงงาน เวลา หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่อาจจะต้องปรับใช้ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะลองนำไปขบคิดหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้นะคะ